Night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sun sets on fire. Tell me your desires. We're not getting tired. Baby, take me higher. I'm sunny, you love it. Come on, give me something. I know that you want it, boy. The night is young and so are we.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่อง AEY Auto Import นะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับแฟนเพจนะครับ แล้วก็แฟนคลับแล้วกันนะฮะ ตอนนี้คือต้องใช้คำว่าแฟนคลับแล้วนะฮะ เพราะสื่อของเราเนี่ยตอนนี้ที่แบบขยายอย่างรวดเร็วอีกสื่อหนึ่งก็คือ YouTube นั่นเองนะฮะ เอาละฮะ วันนี้เจอเจออ้นทีไรนะฮะ ต้องบอกเลยมีของดีๆมาให้ชมกันแบบเด็ดเด็ดเด็ดเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้พามาชมรถบ้านนะฮะ กับโครงการ Win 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 คำว่ารถบ้านไม่ใช่เอารถมาทำเป็นบ้านนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคำว่ารถบ้านหมายความว่า รถใช้งานนะครับ ในครัวเรือนในครอบครัวนะฮะ แล้วก็ทำการเทิร์นนะฮะ เข้ามากับ AEY Auto Import ด้วยโครงการ Win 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 นะฮะ รถสวยคุณภาพเดออ่าคุณภาพดีนะฮะ ชื่อคุณเอ๋การันตี มีที่นี่แน่นอนและวันนี้ สอง คัน จุๆกันไปเลยนะฮะ กับ Hyundai Grand Starex เจ็ด ที่นั่งครับ และที่สำคัญวันนี้ทั้ง สอง คันที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือ ใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ เครดิตดีๆ ฟรีดาวน์กันไปเลย เอาละพูดถึง ฮุนไดกันแล้วนะฮะ วันนี้อยากจะมาขยี้เพิ่มเติมให้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งของรถครอบครัวจากค่ายเกาหลีกันนะครับ Hyundai Grand Starex เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะ จุดกำเนิดเนี่ยกำเนิดมาจากการที่เขาเนี่ยเริ่มทำฮุนไดตัว สิบเอ็ด ที่นั่งมาก่อนนะครับ แล้วมีทำมาได้สักพักหนึ่งครับ แล้วก็มีเสียงตอบรับจากลูกค้าว่าทำไมไม่ทำตัว วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งออกมาจากโรงงานเลยล่ะ จะได้สะดวกสบายใช้งานคล่องตัวและที่สำคัญได้ในเรื่องของความหรูหรากันไปด้วยนะฮะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมี Hyundai Grand Starex นะฮะ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ออกกันมานะครับ ในแต่ละรุ่นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน นี่แหละครับคือจุดและจุดต้นกำเนิดของเขา และถามว่า เอ๊ะทำไมเนี่ย ถึงต้องถึงต้องเป็น Hyundai Grand Starex นะครับ ผมก่อนที่ผมจะเจาะรายละเอียดในแต่ละคันนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่า สอง คันที่มาณตรงนี้จะมีทั้งปี สองพันสิบห้า คืออยู่ขวามือนะครับ หน้าจะเป็นโมเดลแบบนี้นะฮะ นี่ หน้าเขาเรียกหน้าหยักนะฮะ บางคนเรียกหน้ายักษ์นะครับ แล้วแต่นะฮะ อันนี้หน้าหยักนะครับ กับอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้า วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็จะเป็นลายซี่ตรงแบบนี้ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ด้านนี้เป็น สองพันสิบห้า นะครับ สิบห้า กับ สิบเจ็ด ทั้งคู่เป็น Grand Starex วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งครับ เอาละฮะ วันนี้จุจุกันไปเลยนะครับ เมื่อกี้พูดค้างนะฮะ ว่าทำไมคนเนี่ยถึงมองตัว Hyundai Grand Starex วี ไอ พี กันเยอะ อันดับแรกครับ ด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบนะฮะ รีดแรงม้าออกมาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องแรงบิดนี่หายห่วงเลยนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องของเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ automatic ห้า speed นะครับ แต่ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นก็คือว่า Grand Starex นะครับ หรือในตระกูล Hyundai เนี่ยที่เป็น เอช วัน น่ะเขาสามารถทำวงเลี้ยวแคบได้ถึง ห้าจุดหก เมตรนะครับ วงเลี้ยวแคบนะฮะ ได้ถึง ห้าจุดหก เมตร ซึ่งซึ่งถ้าไปเทียบกับรถตู้ทั่วไปแล้วกันนะฮะ ผมใช้คำว่ารถตู้ทั่วไปแล้วกันนะฮะ คันนี้จึงทำวงเลี้ยวได้ดีกว่านะครับ อันนี้คือในเรื่องของสมรรถนะนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือพอเขาอัปเกรดนะฮะ เป็น เจ็ด ที่นั่งขึ้นมานะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มเติมคือเรื่องของช่วงล่างนะครับ มีความนุ่มนวลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากรุ่น Deluxe นะฮะ Deluxe คือรุ่นอะไร คือรุ่น สิบเอ็ด ที่นั่ง ดังนั้นอารมณ์ในการนั่ง เจ็ด ที่นั่งกับ สิบเอ็ด ที่นั่ง จะเห็นได้ถึงความแตกต่างคือเรื่องของช่วงล่างนะครับเอาละนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง Grand Starex และก็ Deluxe สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมคันแรกของวันนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือ Hyundai Grand Starex นะฮะ วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งปี สองพันสิบห้า ในปี สองพันสิบห้า นะฮะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าหยักแบบนี้นะครับ และไฟสปอตไลท์ยังเป็นสปอตไลท์แบบที่ต้องต้องใส่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟเป็นฮาโลเจนนะครับ อันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ในปี สองพันสิบห้า ล้อนะฮะ ใน Grand Starex จะให้มาเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ในปี สองพันสิบห้า จะเป็นลายซี่ วี ไอ พี แบบนี้นะครับ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ยังมี skirt นะฮะ นี่ครับ side skirt รอบคันนะครับ อ่า เดินเดินตามมาเลยครับ นี่ฮะ มี side skirt รอบคัน คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะฮะ เพิ่ง turn เข้ามาเมื่อวาน เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานนะฮะ คันนี้นะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์ของโลโก้นะฮะ ก็จะมี Grand Starex นะ นี่ฮะ Grand Starex แล้วก็มีโลโก้ วี พี อ่า โลโก้พวกนี้มาจากโรงงานนะครับ Hyundai นะครับ Park Sensor นะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ จุดนะฮะ ด้านหลังนะฮะ กันชนท้าย สี่ จุด เอาละฮะ ในปี สองพันสิบห้า เนี่ย ยังมีม่านนะครับ ม่านด้านในเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้เป็นของ Hyundai อันนี้มีม่านมาจากโรงงานให้ด้วยนะครับ เอาละฮะ ไปดูกันว่าฮะ ว่าคันนี้วิ่งมากันที่เท่าไหร่กันนะครับ เบาะนะฮะ โอ้โห เบาะยังสวยอยู่เลย ชมครับ คือดูแลรักษามาดีมากเลยฮะ เจ้าของเก่านะฮะ โอเค อ่ะ เราไปดู mileage กันเนาะ ว่าคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่กันนะครับ เปิดมา ฟึบ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะฮะ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งสี่ร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ คันนี้นะครับ เอ๊ะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มิเตอร์อะไรนะฮะ นี่มิเตอร์อะไร นี่ฮะ ซูมมาดูกันตรงนี้ฮะ เขียนว่า Tein นะครับ คุณพระ เจ้าของเดิมใส่ช่วงล่างนะฮะ Tein มานะฮะ ปรับ ปรับความนุ่มนวลได้นะฮะ ตรงนี้เป็นโช้คอัพไฟฟ้า โอ้โห ใครได้คันนี้ไปแบบ คุ้ม คุ้มจริง ถ้าเป็นสายเล่นรถไปพิมพ์หาเลยฮะ ช่วงล่าง Tein Hyundai จะรู้เลยว่าราคาไม่ธรรมดา นี่แล้วมีตัวตัวปรับปรับไฟฟ้ามาด้วย โอ้โห ใครได้คันนี้ไป บอกเลยคุ้มมากนะครับ อันดับแรกคือ mileage ต่ำนะฮะ อันดับที่สองคือสภาพเนี่ยเบาะยังกริบอยู่เลยนะครับ คิดดู ดูแลดีขนาดไหน มามาชมใกล้ๆครับ นี่ ดูแลดีถึงขนาดเศษตังค่าจอดรถเนี่ยฮะยังไม่เอาลงไปเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ ล้อเล่นครับ นะฮะ โอเค นี่นี่พลาสติกตรงนี้ตรงตรงเกียร์นะครับ ยังไม่เอาออกเลยนะครับ แล้วก็ฟอนต์นะฮะ ตรงนี้สามารถเล่น ดี วี ดี ได้นะครับ รองรับบลูทูธ เอ็ม พี สาม แล้วก็ระบบเสียงเป็น Dolby Pro Logic อ่า ได้ระบบเสียง surround ด้วย โอ้ คุ้มนะ คุ้ม อ่ะ ไปดูเบาะ วี พี ด้านหลังกันครับ ว่าสะดวกสบายขนาดไหน อีกจุดหนึ่งที่คนชอบหา Grand Starex ก็คือได้ในเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ สองข้างเลยนะฮะ และก็ เบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นสไตล์มิกกี้เมาส์นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่กลางนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่ง นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะนี่ นี่ฮะพักเท้าไฟฟ้า แล้วก็เอนพนักหลังเป็นไฟฟ้า นะฮะ โอเค แล้วก็ อีกอันนึงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai Grand Starex ก็คือเรื่องของเคาน์เตอร์กลาง นะครับเคาน์เตอร์กลางเนี่ยเขาไม่ได้เป็นทำเป็นเคาน์เตอร์กระจกนะครับ เป็นลักษณะของเคาน์เตอร์เพื่อเพื่อแบ่งสัดส่วนนะครับในการในการใช้งานแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของแยกกันระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวามีของใครของมันนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยลายลายไม้เนี่ยเขาจะเป็นลายไม้รมดำ นะครับ อ่าเครื่องเสียง front หลังนะฮะจะเป็นของ Kenwood นะ นะครับ อ่า <coughs> และก็มี outlet นะฮะ สิบสอง โวลต์นะตรงนี้ outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเขาเรียกว่าเป็น S Video นะครับ ก็สามารถรองรับเครื่อง player ที่มี Channel S Video ได้ แล้วก็จอ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ นี่ฮะจอ ยี่สิบสอง นิ้ว โอ้ผมผมผมว่า เอ่อ ถ้าเอาไปใช้งานเนาะเน้นใช้งานนะผมว่าคุ้มเลย หนึ่ง mileage ไม่สูงนะครับสองมีประวัติ service ครบมี book service ยังอยู่เลยนะฮะคันนี้นะครับ ประวัติชัดเจนมากนะครับ โอ้ขึ้นได้สูงสุดขนาดนี้เลยนะมันเป็นสอง step นะ แล้วก็กดลง แล้วก็แอร์แอร์ด้านหลังเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามช่องนะครับหนึ่ง สอง สามอ่ะโทษทีเขาเรียกสามแถวนะครับ แล้วก็สามารถปรับแอร์แยกด้านหลังได้ต่างหากนะครับ ส่วน <coughs> กระจกด้านข้างอ่ะติดไปหลายครั้งแล้วว่าจะเปิดให้ดูว่าเปิดยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญตากล้องออกด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะว่ากระจกบานนี้เปิดยังไงนะครับ ใช้งานง่ายครับนะฮะ กดปุ๊บ นะฮะ เนี่ยผมว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะฮะ ด้านนี้จะเปิดได้แบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวไปดูบานหลังกันนะฮะว่าเขาเปิดได้ยังไงอ่ะตามกันมาเลยครับไปดูบานหลังกันครับ เราย้ายกันไปด้านหลังเนาะ นะฮะ นี่ฮะด้านนี้ฮะ นี่ก็ดันออกไป อ่า ตรงเนี้ยคือเป็นเรื่องของการระบาย ระบายอากาศในตัวรถระบายกลิ่นนะครับก็ใช้ ใช้บานหลังแบบนี้นะครับเป็นแมนนวลนะครับเป็นแมนนวลนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ว่าคันนี้ สวยสดงดงามขนาดไหน นะฮะ ขอโทษทีนะฮะ โอเค ด้านนั้นน่าจะเป็นชายล็อกนะ เลย เลยเปิดไม่ได้นะครับ อ่า มาอยู่ด้านนี้ไม่ได้เล่นกลนะครับ พอดีอีกด้านหนึ่งเขาน่าจะล็อกชายล็อกไว้นะครับ เอาละครับมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ สวยขนาดนี้ โอ้ย สวยจริงๆ แล้วก็ราคาดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวบอกตรงไปตรงมาก่อนนะครับ รถในโครงการวินวินวิน ที่เอามาไลฟ์สดนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียด ต้องพูดกันตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ คือ AEY เราขายความชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ามาดูรถ ตรงรายละเอียดตรงไหนเนี่ยที่เราเก็บให้ลูกค้าเราแจ้งชี้แจงอ่าชี้ชี้แจงชัดเจนนะครับ แต่วันนี้ให้เห็นภาพรวมก่อนว่า รถเดิมยังไม่เคยทำสี เป็นแบบไหนนะครับ แต่รายละเอียดพวกนี้ขัดเคลือบสีอะไรพวกนี้อันนี้คือดูแลให้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับอ่า มาชมกันครับ <coughs> เปิดมานะฮะฝากระโปรงไล่มาตั้งแต่ น็อตน็อตเดิม นี่เดิมจริง เห็นไหมนี่ครับเดิมเลย นี่นี่นี่ให้ดูจุดนี้จุดนี้ไม่ค่อยพาดู นี่นี่ นะฮะ เดิมนี่นี่นี่ตรงนี้ฮะ ต้องดูกันขนาดนี้เลยนะ เนี่ยมือสองเนี่ย แม้กระทั่งน็อตยึดโคมไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะ ต้องละเอียดกันหน่อยนะ อ่ากระจังหน้าก็สำคัญ คือเวลาดูกระจังหน้าดูเพื่ออะไรดูเพื่อให้รู้ว่าโดนหน้ามาขนาดไหนนะครับ ทีนี้ เข้าใจแหละฮะว่ารถมันใช้งานมาหกปีเจ็ดปีบางคันก็อาจจะมีโดนแต่สำคัญคือว่าโดนโดนเยอะโดนน้อยยังไงก็ต้องดูแต่คันนี้คือน็อตเดิมเลยนี่ไล่ดูฮะกิ๊บก็ยังเดิมอยู่นะฮะกิ๊บล็อก นะครับ <coughs> เดิมหมดเลยนะฮะ แนวเดิมหมดเลย และก็ <coughs> นี่ฮะแก้มแก้มแก้มซ้าย นะฮะไล่เลยนี่ฝากระโปรง แบตเตอรี่ยังใหม่ยังยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะฮะ <coughs> ห้องเครื่องก็สะอาดมากๆนะครับ ใครหาอยู่นะฮะ Hyundai Grand Starex นะฮะ วี ไอ พี ปี สองพันสิบห้า นะครับ book service ครบๆนะฮะเข้าศูนย์ตลอดนะคันนี้ <coughs> นะฮะ ราคาเป็นยังไงไปดูกันครับ ราคา ราคาคันนี้ จัดให้ไปเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ และสามารถผ่อนสูงสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวดตกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทครับผมอ่า คันนี้นะฮะ Hyundai Grand Starex วี ไอ พี นะฮะ ไปรถปี สองพันสิบห้า นะครับ รถสวยคุณภาพดีนะฮะ ชื่อคุณเอนะฮะ การันตีครับผมนะครับ จบไปแล้วหนึ่งคันนะครับ ใครชอบสีดำนะครับ สภาพ ผมว่าสภาพแบบนี้หายากนะฮะ วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ ก็ สนใจทักทายครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะฮะ หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะฮะ สองเบอร์นะฮะ ฮอตไลน์นะฮะ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะทักไลน์แอดนะฮะ แอดนะฮะ มีแอดก่อนนะฮะ แอด เอ อี วาย Auto นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายดูแลให้ คันนี้สนใจอย่าช้าครับ จองเข้ามาเลยครับ แล้วค่อยมาดูรถกัน นัดหมายมาดูรถกันภายใน สาม วันนะครับ ไม่สวยอย่างที่คุยนะครับ ไม่เดิมอย่างที่คุย คืนเงินจองเลยนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับ ตรงไปตรงมา <coughs> ถัดมาอีกคันครับ คันนี้ครับ Hyundai Grand Starex วี ไอ พี เช่นเดียวกัน แต่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ คันนี้เจ้าของมือเดียวเลยนะฮะ อีกมือทำอะไรอะครับ อีกมือตั้งหัวใจไว้ครับ อ่า อย่าเล่นมุกนี้ ห้าบาท สิบ บาทก็เล่น <laughs> โอเค นะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เอกลักษณ์ สองพันสิบเจ็ด คือซิกหน้าฮะ ซิกหน้า นี่กระจังหน้า เป็นซิกหน้าแบบ วี ไอ พี นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเลยเห็นเลยสะดุดเลยคือกล้องนะฮะ สามร้อยหกสิบ จากโรงงาน และในปี สองพันสิบเจ็ด สปอตไลท์เป็น แอล อี ดี นะฮะ Daylight นะ <coughs> ครับ ล้อฮะ ล้อเป็น สิบเจ็ด นิ้ว แต่เป็นคนละลายแล้วนะครับ สเกิร์ตด้านข้างยังคงมีเหมือนเดิมเหมือนปี สองพันสิบห้า <coughs> นะครับ ไล่มาดูเลยฮะ โลโก้ยังมีเหมือนเดิมนะ Grand Starex วี ไอ พี นะครับ อ่า แล้วก็เซ็นเซอร์ Parking Sensor นะครับ สี่ จุด นะครับ <coughs> มาดูกันครับว่าคันนี้ วิ่งมาเท่าไหร่กันนะครับ <coughs> โอ้โห อยากให้ดูลายเบาะฮะ อยากให้ดูลายหนังเบาะ พรีเมียมมากๆ luxury มากๆนะครับ และที่สำคัญครับ <coughs> คันนี้วิ่งมาเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะครับ สวยมากๆ จอฮะ จอเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นรุ่นใหม่นะครับ รองรับ Android นะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ <coughs> นี่เล่น Facebook Browser YouTube Smart View นะครับ แล้วก็ Mirror Link ได้ด้วยนะ อ่า นี่ Mirror Link ได้ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับแผ่น ซี ดี ด้วยนะครับ นี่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 ให้ดูตรงนี้นะครับ มี ยู เอส บี สอง พอร์ตนะ นะครับ ยู เอส บี สอง พอร์ต มี เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่งพอร์ตนะฮะ เครื่องยนต์เดียวกัน เกียร์ตัวเดียวกันนะครับ อ่ะ ไปดูเบาะหลังกันนะฮะ ว่า <coughs> คันนี้มีความแตกต่างอะไรกับปี สองพันสิบห้า บ้างนะครับ อันดับแรกคือคันนี้สิ่งที่เห็นเลย ลายไม้คันนี้จะเป็นลายไม้สี สีออกน้ำตาลนะครับ ส่วนปี สองพันสิบห้า จะเป็นลาย ลายสีดำนะครับ แล้วก็ <coughs> ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมเลยคือตรงนี้เลยไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Ambient Light นะ อ่า นะฮะ สี Ambient Light เดี๋ยวนะฮะ เปลี่ยนสีได้เนี่ยนะฮะ อ่า เห็นไหมอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะ เมื่อกี้เป็นสีส้ม แล้วก็มาสีฟ้า สีแดง อ่า นุ่นๆดังต้องฝั่งทางนู้นถึงจะเห็น เห็นไหมฮะ อ่า สีฟ้า สีเขียว ประมาณนี้ โอ้โห เป็นระบบทัชเนาะ สามสี่ฮะ Ambient Light ส่วนตรงนี้เป็น แอล ซี ดี นะฮะ ยี่สิบสอง นิ้ว ปุ่มตรงนี้จะเป็นระบบทัช เป็นระบบสัมผัสไม่ต้องกดออกแรงเยอะ <coughs> นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับ เครื่องเสียงด้านหลังยังคงใช้เป็น Kenwood เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับตัวปี สองพันสิบห้า อ่า นี่ Ambient Light กดเบาๆอย่างนี้นะ นี่เป็นทัชสกรีนนะครับ อ่า โทษทีครับ เป็น เป็นระบบสัมผัส เปลี่ยนได้สามสีนะครับ แอร์ด้านหลังยังมีสามแถวเหมือนเดิมนะครับ กระจกด้านข้างเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของความหรูหรา ก็คือลายเบาะหนังนะครับ อันดับที่หนึ่ง อันที่ อันดับที่สองก็คือลายไม้ <coughs> นะครับ อันดับที่สามก็จะเป็นตัวพอร์ต พอร์ต เอ่อ เรื่องของ Ambient Light แล้วก็ตรงนี้จะมีเพิ่มเป็น ยู เอส บี ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์มานะครับ ตรงนี้มีเพิ่มมาให้สอง สองพอร์ตนะครับ <coughs> เอาละฮะ สวยๆแบบนี้ ไปขอดูฝากระโปรงหน้ากันหน่อยนะ เป็นยังไงบ้าง อ่า เชิญเลยนะครับ สวยๆกันเลยนะฮะสวยๆกันเลยนะฮะ อย่างที่พี่เอ๋บอกฮะสดสดใหม่ๆมาแล้วจ้า นะฮะสดสดใหม่ๆมาแล้วจ้า นี่น็อตเดิมนะฝากระโปรงเดิมยึดแก้มเดิม <coughs> นะฮะ ยึดโคมเดิม น็อตยึดกิฟต่างๆเดิม นะครับ <coughs> เดิมๆหมดเลยนี่เดิมหมดเลยทุกตัวนะครับ แบตเตอรี่นะฮะยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ โอ้สวยขนาดนี้มาดูราคากันครับมาดูราคากัน เป็นอย่างไรบ้างนะฮะราคาคันนี้ ใครมีงบที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ เติมเงินกันขึ้นมาอีกประมาณแสนแสนแสนนิดๆนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดตกเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับเอาละฮะรถสวยๆคุณภาพดีแบบนี้นะฮะ ชื่อ คุณเอ๋ การันตีครับผมเอาละฮะ ใครชอบคันไหนนะครับทักทายกันเข้ามาแล้วก็ชั่วโมงนี้ผมบอกได้เลยว่า รถสวยๆแบบนี้เนี่ยถ้ามาต้องรีบตัดสินใจเหตุผลเพราะว่ามาไวและไปไวมากๆนะครับ ติดต่อนะฮะเบอร์ฝ่ายขายนะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะครับหรือ ศูนย์ แปด หก นะฮะ หก หก แปด หนึ่ง เก้า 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 นะครับสองเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ ฮอตไลน์นะฮะหรือจะทักขอข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมนะครับทักมาที่ แอดนะฮะมีแอดก่อนนะ แอท เอ อี วาย Auto ครับเอาละฮะเดี๋ยวพาชมรถช่วงท้ายแล้วก็ มาตอบกันว่ามีใครสนใจคันไหนบ้างนะครับในคอมเมนต์นะครับช่วงนี้ฮะเชิญชมรถกันเลยนะครับผม สวัสดีนะครับ อ่าคุณมันนิกานะฮะสวัสดีครับ มีใครเข้ามาทักทายกันด้วยนะฮะ รถสวยๆคุณภาพดีนะฮะชื่อคุณเอ๋การันตีนะ ไลฟ์สดวันนี้ถือว่าเอารถในโครงการวินวินวินนะฮะ เข้ามาเสิร์ฟกันถึงที่นะฮะรถสวยๆแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับและก็ประวัติชัดเจนด้วยนะฮะ ไมเลจน้อยนะฮะสวยๆงามๆแบบนี้ชอบแบบไหนนะฮะ งบประมาณเท่าไหร่นะฮะ ดูกันได้เลยนะครับ มีเงินไม่ถึงล้านนะฮะสามารถเป็นเจ้าของ เอ็ม พี วี เครื่องดีเซลนะฮะสุดแสนประหยัด และก็หรูหรานะฮะสไตล์เจ็ดที่นั่ง เอาไปครอบครองกันได้เลยใช้สำหรับในการเดินทางท่องเที่ยวปลายปีนี้นะอ่าเปิดเปิดประเทศนะฮะช่วงนี้จะไปเที่ยวที่ไหนนะฮะมีรถอุ่นใจแบบนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ถือว่า พาทุกท่านมาชมรถสวยๆคุณภาพดีแบบนี้กันเรียบร้อยแล้วนะฮะผมวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้น ภารกิจนะฮะในการที่พาชมรถสวยแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามกันต่อไปนะฮะกับ ข้อมูลดีๆนะครับที่ AEY เรามีให้กันตลอดนะครับกับช่องนะฮะถ้าเป็น YouTube AEY Auto Import นะครับ หรือที่ Facebook ก็คุณเอนะฮะรถหรูนะฮะแล้วก็ AEY นะฮะ Auto Import นะครับหรือถ้าเกิดใครจะเข้ามาชมรถทั้งสองคันมาดูตัวจริงนะครับ โชว์รูมของเรานะฮะตั้งอยู่ที่ รามอินทรากมสิบสี่นะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ๆแยกมีนบุรีนะครับ ถ้ามาจากแฟชั่นไอแลนด์ก็ยูเทิร์น นะฮะก่อนยูเทิร์นใต้สะพานก่อนถึงแยกมีนบุรีนะครับโชว์รูมเราอยู่ซ้ายมือหาไม่ยากครับ แล้วเจอกัน ไลฟ์หน้านะฮะกับสาระดีๆกับ AEY Auto Import วันนี้อ้นนะฮะขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะฮะแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับ บ๊ายบาย
Let's have some fun. If you love me right, yeah. This could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset's on fire, tell me.